สวัสดีกันเลยนะครับ วันนี้คือช่อง MAXING กันเลยนะครับ วันนี้ผมก็ จะไป เล่น เอ็ม แปด ในตำนานนะครับ ที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยรัวมากก็คือแบบ ในอะไรเนี่ยอัตราในการยิงบวกสองแล้วก็แมกกาซีนลบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เป็น ของเลเวลปะ ยังอัพไม่หมดนะ อันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนั้นแล้วก็จะมาเล่นตัว เอ็ม แปด นี้กัน อยากจะไปเล่นในหมดแล้วนะไป เราไปจุด เอ้ยเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า มาเข้ามาในเกมแล้ว เสียงไม่ค่อยดังเลยอะ มา
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
ลงเลย
Almost.
นี่แหละ คนเยอะแน่นอน แล้วหวังว่าน่าจะไม่ตายคนแรก เราลองมาตั้งหลักที่โรงพยาบาลก่อนดีกว่า แบบลงมาปุ๊บเจอ เอ็ม แปด เลยได้ป่ะ ไม่เจอ อันนี้ก็ผมก็ทำเป็นคลิปแรกนะ ก็อย่าลืม กด ซับสไครบ์ ด้วย คลิปแรก คลิปแรก โห ไม่เจอเลย ต้องการ เอ็ม แปด ต้องการยิงคนแล้วเนี่ย ต้องการยิงคน ต้องการยิงคน อยากซ่าครับ ทำไมเสียงเกมมัน อุ้ยนี่ไง เจอละ สวยเลย เสียงเกมเบาจัง เฮ้ย เล่นคู่เลยดีไหมเนี่ย อยากเล่นคู่อะแต่กลัวตาย เรามาเล่นแบบ อันกระบอกเดียวดีกว่า อีกปืนหนึ่งแบบป้องกันตัวอะไรเงี้ย เพราะว่าเราต้องไปยิงคนแล้วแหละ มา บุกเลยละกัน คนอยู่ไหน คนอยู่ไหน ต้องการยิงครับ ตอนนี้ต้องการยิง อุ้ย เสียงมาจากข้างใน อะไรวะน่ะ มันเป็นนกอะ ผมเพิ่งกลับมาเล่นอะ ไม่รู้นะ มันคืออะไร รู้สึกได้ยินเสียงคน อุ๊ย ได้ยินเสียงคนมันอยู่ในนี้นะ ไหนคนน่ะ เอ้า ไม่มีเหรอ ไม่มีคนเฉย คนนะคนไปไหนอะ เอ้า ตอนแรกลงเยอะลงเยอะมากเลยนะ ทำไมตอนนี้ไม่มีใครเลย เอาดีๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นละ เราต้องต้องใช้เอ็มแปดครับ ใช่เรียบร้อย ไม่รอดพี่หรอกจะน้อง อือหือ เก็บรัวเก็บรัวอยากได้แม็กอะ ที่มันเอาไว้อัพอะ อันนี้ไม่มี ต้องไปแลกอะไรไปแลกของดีกว่า เราก็จะแลกอะไรวะ ไอที่มันเหมือนแบบ ตาล่าล่าคนอะ อืม แล้วแลกอยู่ไหนล่ะเนี่ย แลกแลกแลกนี่ อุ้ยใครยิง อ่า อันนี้ชิป อันไหนตาล่า อันนี้ปะ ใช่ปะ ไม่รู้ แลกมาก่อน แล้วก็จะไปล่าคนด้วย คนเออ นั่นจะใช่นะ เพราะว่า นี่ไง กำลังยิงบอสเลย ไม่ขึ้นเลยวะหัว เอ้า อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยทุกคนทุกคน อุ้ยอะไรอะอะไรอะ ตัวอะไรอะ คืออะไร โอ้ยโอ้ยใคร ไม่บอกพี่ อ่า เรารีบเข้ามาอย่างนี้ โดนไปทีน้อง ยิงยาอันนี้ยิงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือตัวอะไร เรียบร้อยตาย อุ้ยดรอปของว่ะทุกคน อยากได้ชิปอะ ชิปอัปเกรด ไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้ก็เหลือหาคุย เอ้ยเข้าหัวไม่ตาย อุ้ยเข้าหัว
Quadra kill.
โอ้คนนั้นเข้าหัวไม่ตายอ่ะ อุ้ย ถ้าผมเงียบก็ขอโทษด้วยนะเนี่ย มันชอบเงียบอะไม่รู้อะ คือมันตั้งใจเล่นไง ตอนนี้เขาไหน โดน ตอนนี้มันอยู่ไหน ตรงไหนวะ ว่า ตรงนี้เหรอ อ๋อเห็นแล้ว ล้ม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 
Dominating.
ตามเราไปตามเราไป ได้มาห้าคิวแล้ว ขอที่หนึ่ง ขอที่หนึ่งก็พอ อย่ามีคนดักหน้านะ อุ้ยใคร โอ้ไอวอลก็จะหมด อุ้ยแล้วใครเนี่ย แตกแตกแตกอุ้ยจะตายจะตาย โหเกือบตาย เก็บของก่อน ไปแล้ว เกือบตายอุ้ยเราสามคนแล้ว อุ้ย อือหือ ตรงไหนวะ อุ้ยตายไหมเนี่ย อุ้ยไม่ตายไม่ตาย รอดเฉย จะโดนกดไหมเนี่ยโอ้ย เมื่อกี้เผลอตกลงมา หรือว่าโง่ น่าจะเผลอแหละไม่น่าโง่ คนไรโง่ตกลงมาก่อนอุ้ยตายไหมเนี่ย เข้าวงก่อนเข้าวงเข้าวงเหลือเหลือประมาณสามคนละ เมื่อกี้รอดได้ไงอะไอผู้ชายคนนั้นอะ รอดมาแบบงงๆเนี่ยตรงนี้น่ารอดแน่ เอ้า เราหนึ่งคนสุดท้าย อยู่ไหน เห็นแล้วเห็นแล้ว วงยังเป็นของเขานะ ก็ประมาณกลางๆได้อยู่ บุกเลยไหม ที่หนึ่งนะตานี้ที่หนึ่ง หรือว่าเราเข้าวงก่อนดีวะ ไม่ครับเปิดโดนมาอีก ก็ผมเห็นเขาละ ได้อยู่โอ้โหตรงกลางตึงเลย มาดิมาดิมาดิ มาดิครับมาดิมาดิเอามาดิ อุ้ย อุ้ยโดนโดนนะโดนไปเม็ดนึง มาใกล้อย่างนี้โดนนะ โอ้ยทุกคนทุกคน อุ้ย โดนว่ะ อุ้ยจะตายไหมเนี่ย อุ้ยทุกคนโอ้โห ไม่ได้นะเมื่อกี้เหมือนเขาโอ้ซ้ำศพอีก ประเด็นคือถ้าเขาไม่กดอ่า skill ของไอตัวเนี้ยก็คือผมชนะนะแต่เขากด โอ้ โหเมื่อกี้ยิงไม่ได้อ่ะไม่น่าเมื่อกี้น่าจะยก เอ็ม แปด มายิงนะแต่ไม่ยิง คลิปนี้ก็จบแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย